เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะพี่น้อง จ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆของสวีเดนจ้าพี่น้องจ้าตื่นเช้ามาตื่นแต่เช้าจ้าพี่น้อง เข้าห้องน้ำ <laughs> เลยกินเลยกินซ่าเมื่อคืนนี่แหละจ้าพี่น้องซ่าซ่าอีตัวนี้ละจ้ากินแล้วพี่น้องจ้าพี่น้องก็ไอไอบ้านเฮาก็ฮู้อยู่เนาะว่าผลอ่าผลลัพธ์มันเป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง คือว่าเล็กเป็นคนท้องผูกจ้าผู้ใดท้องผูกก็คือต้องกินตัวนี้จ้าพี่น้อง ถือว่าสุดยอดเลย พี่น้องแล่นเข้าห้องน้ำเกือบบ่ทัน <laughs> จ้าตื่นเช้ามาไอ้ตื่นเช้ามาตื่นแต่เช้าเลยจ้าพี่น้องแล้วก็หน้ายังบ่ล้างฟันยังบ่แปรงจ้าพี่น้องเอากาแฟล้างหน้าจ้าพี่น้องเพราะว่าจั่งใดล่ะเล็กเล็กตื่นมาพ้อความสำเร็จของเล็กจ้ะ <laughs> ความสำเร็จของเล็กเล็กมีแนวสิมาอ้างพี่น้องจ้ะมาอัปเดตต้นผักชีเล็กจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวเล็กไปเอามาให้เบิ่งจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งมันขึ้นคักแล้วแม่จ้าพี่น้องอ่าก็สิว่าเนาะพี่น้องจ้าไอ้ไอ้ตอนแรกมื้อมื้อวานหรือมื้อวานก่อนคลิปคลิปนั่นน่ะเล็กเอามาเล็กเอามาเล็กนึกว่ามันสิบ่เกิดทุกหลุมเนาะจ้ะพี่น้องไปไปมามาพี่น้องจ้าเกิดเกือบทุกหลุมน่ะกำลังกำลังตอนเนาะแต่แนะขึ้นมาจ้ะพี่น้องกำลังตอนเนาะแต่แนะขึ้นมาจ้ะในนี่ล่ะพี่น้องจ้าเล็กเล็กปลูกเล็กก็บ่ได้บ่บ่คิดว่ามันสิขึ้นให้เล็กเด้จ้ะก็คือแบบว่าอ่าปลูกก็คือแบบว่าเอาเอาขึ้นก็ขึ้นบ่ขึ้นก็บ่ขึ้นบ่ได้คาดหวังอิหยังนะจ๊ะพี่น้องถ้าขึ้นมามันก็ดีจ้ะพี่น้องนี่ล่ะเรามาเปรียบเทียบกับอ่าสิ่งที่เราบ่คาดหวังพี่น้องมันขึ้นมาจั่งซี้มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าอ่าเป็นความภูมิใจจ้ะพี่น้องเราอ่าเราหว่านเราหว่านอ่าเราเราปลูกไปแล้วบ่ได้ประคบประหงมอิหยังมากมายเด้อพี่น้องเออเอาลงดินแล้วก็แล้วจ้ะแล้วเราบ่ได้คาดหวังจ้ะพี่น้องบ่ได้คาดหวังมันขึ้นมาจั่งซี้รู้สึกว่าดีใจจ้ะพี่น้องเรามีผักชีไว้กินกับต้มอ่าไว้กินนำอ่าเมี่ยงได้กินนำอิหยังก่อน <laughs> ใส่ต้มยำล่ะจ้ะพี่น้องบาดนี้ก็อ่าเล็กเล็กก็มีมีมีข้อเปรียบเทียบนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> เล็กเล็กมัก <laughs> เล็กมัก <laughs> ไปอ่านซุมื้อนี้รู้สึกว่าไอ้รู้สึกว่าเวลาเมื่อยเวลาท้อเล็กสิมักเข้าไปอ่านในอ่าคำคมแล้วก็คติสอนใจเนาะจ้ะพี่น้องคติสอนใจมันช่วยเราได้หลายช่วยเราได้หลายช่วยช่วยเราในด้านใดว่าติจ้ะพี่น้องช่วยให้เราฮึดสู้ในสิ่งต่างๆจ้ะพี่น้องฮึดสู้อ่าถึงว่าเราสิเมื่อยล้าจั่งใดก็เราก็คล้ายๆว่าไปจั่งห่าลางเทื่อก็ธรรมะก็เฮ็ดให้เรา เฮ็ดให้เราอ่ามีมีความสุขกับดนตรีที่แบบว่าคลายเครียดจ้ะพี่น้อง แล้วก็เข้าไปเบิ่งคลิปพี่ๆน้องๆเราบางคลิปก็เฮ็ดให้เราม่วนบางคลิปก็เฮ็ดให้เราเออมีความมีความสุขที่ว่าสิสู้มันไปนะคนอื่นก็คนอื่นก็ยังสู้ได้คนอื่นก็ยังอ่าอิหยังก็อ่าสู้มันจ้ะเป็นหยังเราคือสิบ่สู้จ้ะพี่น้องมันสามารถเฮ็ดให้เราฮึดสู้มาอีกเที่ยเวลาเราเมื่อยอ่อนล้าจ้ะเล็กก็เลยมีมีข้อมาเปรียบเทียบกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ว่าเราเราประคบประหงมมันคักคักที่เราคาดหวังนำมันแล้วแล้วมันแล้วมันบ่เป็นตามที่เราคาดหวังนั่นล่ะพี่น้องมันสิเฮ็ดให้เราเมื่อยใจจ้ะพี่น้องแล้วเล็กก็เลยว่าอย่าไปคาดหวังกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งหลายจ้ะพี่น้องก็ถ้าเราคาดหวังหลายมันก็สิเมื่อยเจ้าของถ้ามันบ่เป็นตามคาดหวังเนาะจ้ะพี่น้องก็คือผักชีตัวนี้เล็กบ่ได้คาดหวังนำมันว่าสิให้มันเกิดขึ้นมาหรือบ่เกิดขึ้นมาและเล็กเอามาลงดินซื่อๆจ้ะพี่น้องลงดินก็โอเคอ่าเกิดก็เกิดบ่เกิดก็บ่เป็นหยังก็ปลูกใหม่ประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้องแต่ว่าด้วยความที่เราบ่คาดหวังเป็นหยังคือปื้ปลื้มแท้เป็นหยังคืออ่าดีใจแท้ที่มันเกิดก็คือว่าเราบ่คาดหวังจ้ะพี่น้องมันมันเกิดขึ้นมาเราก็เลยเป็นความภูมิใจของเราจ้ะพี่น้องจ้ะโอเคจ้ะพี่น้องมันก็เป็นอ่ามันมันก็เป็นข้อคิดเนาะจ้ะเป็นข้อคิดนั่นล่ะจ้ะพี่น้องโอเคจ้ะมื้อนี้ตอนเช้ามื้อคืนเล็กเฮ็ดการบ้านเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดการบ้านเสร็จแล้วให้พ่อใหญ่ซอยพร้อมจ้ะพี่น้องให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่กลับมาฮอดบ้านห้าทุ่มกว่าจ้ะพี่น้องห้าทุ่มกว่าก็มานั่งมานั่งอยู่นี่เพราะว่าบอกเลาแล้วว่าบ่เข้าใจพี่น้องเล็กบ่เข้าใจในในในไอ้ในการบ้านตัวนั้นเลาก็เลยบอกว่าเจ้าอย่านั่งอันนี้หลายปวดหัวเล็กปวดหัวจ้ะพี่น้องปวดหัวจนตาก็บวมพี่น้องเพ่งเล็งหลายจ้ะแล้วเราเราบ่เข้าใจเนาะจ้ะพี่น้องแฮ่งไปนั่งแฮ่งอันนี้แฮ่งหมกมุ่จ้ะก็เลยบอกพ่อใหญ่ฉันเฮ็ดบ่ได้ดอกข้อนี้ว่าซั้นซอยฉันแหน่ว่าซั้นจ้ะพี่น้องจ้ะเลากลับมาบ้านเลาก็เลยมาซอยจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้ก็สิไปส่งการบ้านจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปส่งการบ้านกับเล็กเนาะจ้ะบ่รู้ว่าสิไปหยังเดี๋ยวไปตามเบิ่งกันจ้ะพี่น้องอ่าคลิปนี้เล็กเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเล็กขอขอบคุณหลายๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเล็กเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะทุกอ่าคอมเมนต์แล้วก็ทุกกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาให้เล็กเดี๋ยวเล็กสิค่อยๆกลับไปหาเนาะจ้ะพี่น้องแต่ก็อ่าคอมเมนต์อันใดที่ว่าเล็กตอบช้าแหน่เล็กก็ขอโทษหาลางเที่ยมันดีดไปอยู่ทางล่าง <laughs> จ้ะเล็กก็พยายามสิตอบถ้าสมมุติเล็กตอบช้าอย่าน้อยใจเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะโอเคจ้ะพี่น้องจั่งใดก็เล็กก็ขอให้พี่ๆน้องๆดูแลสุขภาพแล้วก็ไอ้อิหยังก็ล่ะอ่าเฮ็ด YouTube ก็ขอให้อ่ามีมีมีช่องอ่ามีคนติดตามหลายๆแล้วก็อ่ ผู้อ่าพี่ๆน้องๆที่ผ่านกดแล้วก็ขอให้สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำแล้วก็เฮ็ดคลิปออกมาจ้ะเฮ็ดเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเรื่อยๆเฮ็ดให้เรามีความสุขจ้ะพี่น้องจ้ะ อ่าสิ่งใดที่เราเฮ็ดแล้วมันมีความสุขมันก็สิออกมาดีจ้ะพี่น้องจ้ะสู้ๆไปนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะสู้ๆจ้ะโอเคจ้ะบ๊ายบายจ้ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะบาย <laughs> มีหากมีหากผักชีไว้ไว้ใส่ต้มยำล่ะจ้ะพี่น้องไปซื้อเขาบ่เคยได้หาก <laughs> บ่เคยได้หากจักเที่ยจ้ะพี่น้องมาลุ้นกันว่ามันสิมีหากให้เล็กบ่ <laughs> โอเคจ้ะบ๊ายบาย